อยู่ที่ครับเคลื่อนที่มา ขึ้นมาเรื่อย ขึ้นมาเรื่อยระยะห่างตามสูตรนะ ความเร็วสม่ำเสมอกัน มุม แล้วก็เข้าหากลาง1 2 3แล้วก็ตวัดขึ้น แบบนี้ให้คุ้มนะครับก็เปลี่ยนแล้วก็เอาลวดเชื่อมใหม่มาตรงนี้นะเดี๋ยวครูเชื่อม แบบถูกวิธีนะตรงนี้ให้ดู ให้ได้ปึ๊บ ระยะห่างจากตัวชิ้นงานดูนะท่าทางนี้นะ ก้มไปหน้ากากปิดอาไปครับหน้ากากปิดเคาะ ไป หักไป อยู่ที่ครับเคลื่อนที่มา ขึ้นมาเรื่อย ขึ้นมาเรื่อยระยะห่างตามสูตรนะ ความเร็วสม่ำเสมอกัน มุม แล้วก็เข้าหากลาง1 2 3แล้วก็ตวัดขึ้น แบบนี้ เห็นปะ ครูอาร์คไป ปึ๊บ อาร์คปึ๊บ อยู่กับที่ รักษา การอาร์คตรงนี้ มันอาร์คไปรถเชื่อมก็หดไปใช่ปะ เราก็เติมไม่ได้ก็คืออาร์คอยู่กับที่แล้วก็เคลื่อนมาเคลื่อนมาเคลื่อนมาเรื่อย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  อย่าหยุดนะให้มันไปสม่ำเสมอกันเรื่อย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 มาถึงจุดเริ่มต้นปุ๊บ เข้าหากลางเลยคล้ายๆไอศครีมอะเข้าหากลางเลยแล้วนับในใจ1 2 3 4แล้วก็ยกขึ้น แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้มันจะหลอมเข้าหาเนื้อเลย แบบนี้ครับเนี่ยจะหลอมเข้าหาเนื้อเลยอย่างเงี้ย ถือว่าถูกต้องโอเคการหลอมละลายตามใบงานเป๊ะเลย โอเคไหมครับ อันนี้ถูกต้องถูกวิธีครูอยากให้เป็นแบบนี้แต่วันนี้ลองได้หน้านี้ โอเคไหมครับ แต่ที่ไม่ถูกต้องแล้วแบบเราใหม่ๆ